ซ้ำ
สวัสดีครับวันนี้แม่เก๋กับน้องฟาร์มจะมาทำ
สปาเกตตี้คาโบนาร่าครับ อ่าใช้นมโรงเรียนทำด้วยนะ
นมโรงเรียนทำเป็นสีเลย
อ่าวัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีสปาเกตตี้
สปาเกตตี้
แฮม
แฮมเบคอน
เบคอน ชีส
ชีส
อ่าเริ่มแรกเลยนะก็ต้มน้ำให้มันเดือดนะน้องขอเกลือนิดหน่อยใส่น้ำมันลงไป
เกลือนิดหน่อยใส่น้ำมันลงไป
คนเส้นให้แม่ด้วย
คนเส้นให้แม่เก๋ด้วย
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าจะให้เส้นเหนียวเหนียว
ไม่ใช่เพราะไม่ต้องการให้เส้นมันติดหม้อ เราก็เลยคนอ่ะพักไว้เราจะต้มเนี้ยไว้สักสามนาทีสี่นาทีหันมาหั่นเบคอนกับแฮมเลย หั่นผักด้วย กินหอมได้ไหม
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินแต่จะเอามาผัดให้มันหอมขอทอดเบคอนก่อนนะ
ทอดเบคอนให้น้องฟาร์มกินน้องฟาร์มจะเอาแบบไม่ไหม้
ไม่ไหม้หมายถึงเหลืองๆเหรอ
ไม่ใช่น้องฟาร์มไม่เอาไหม้
อ๋อไม่เอาไหม้โอเคอะไปดูซิเส้นมันได้หรือยัง
เทนได้แล้ว
ถ้ามันได้แล้วอ่ะเราจะดึงดูซิว่ามันดึงดึงไหมพอดีไหมพอดีไหม
ดึงดึงพอดีพอด
อ่าเอาไปน็อกน้ำเย็นให้แม่เลยครับ
ี
หันมาตอกไข่ให้แม่หน่อยแม่จะเอากระเทียมลงไปผัด กระเทียมผัดให้เหลืองนะทุกคนแล้วก็เอาหอมลง ถ้าเมื่อไหร่ที่หอมมันเริ่มสีขาวๆใสๆก็โอเคใช้ได้ละส่งอันนี้มาให้แม่หน่อย
น้องฟาร์มเอาไปให้แล้ว
แฮมแฮมแฮมแม่จะผัดแฮม อ่าต่อด้วยชีสชีสที่เหลือ
ชีส ที่เหลือกับที่น้องฟาร์มทำขนมปังชีส
อ่าก็เป็นก้อนๆเดี๋ยวมันก็ละลายขอนมหนึ่งกล่องหน่อยครับ
นมหนึ่งกล่อง
เทลงมาเลยผัด หอมมากเลยเวลานี้
<laughs>
<laughs> ขอไข่แดงหน่อยครับ
ไข่แดงจ้ะ
เอาแต่ไข่แดงนะอืมเก่งมากเลยครับ เอาเอาลงมาเลยลูกเอาลงมาเลย
แล้วผัดจูดจูดจูด
อืมคนเป็นหรือเปล่าเนี่ย ทำได้อยู่นะ
ใช่ ทำได้
ทำได้ <laughs> ทำได้ก็เสร็จแล้วเนี่ย อ้าวตักเลย
เอาลงใส่จานเลย
อ่าใส่จานเลย เดี๋ยวแม่ไปเอาอาริกาโน่มาก่อน
อายิกาโน่
อ่ะ เอาแฮมมาลงสิ
แฮมลงผมชอบกินแฮมด้วย
ว้าว
เหมือนพิซซ่าเลย
กินแบบร้อน
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแม่เก๋กับน้องฟาร์มด้วยนะบ๊ายบาย